มามามา นี่แล้ว ตำมะละกอเสร็จแล้วพี่น้อง เสร็จแล้วจ้า กับข้าว ต้มหน่อไม้ แซ่บๆ
เพราะว่ามันบอก
เออ สิได้งามอยู่ดอก ใจเย็นๆ
เย็นแม่นดอก กูอยากจ่ายเงิน กูอยากแล้วไป
เขาบอก
แล้วก็
ครบแล้วบ่เฮา
ได้ สอนมาแม่ใจ พี่น้อง
โอ้ หลายอยู่
หิวแล้วเด้อ
กินข้าวตอนเที่ยง เมนูตอนเที่ยงนำกัน แซ่บๆ นำกันพี่น้องเอ้ย คำคมๆ บอกให้นะ
หอนมาใหม่ ผมไปเลย ที่ข้าวมาได้ จักแล้ว อยากมาบอกกินเนาะ
ทานที่แดงยังคืงอยู่
เอาซ่ามาเบิดเลยสมบอก บ่ ยังอยู่นี่บ่ ยังก็จะเป็นยังเหลืออีกเป็นมันจืด
ว่าได้จืดเลยนี่ สาว สาวมันมาหลาย
ผมอยู่ มันยังผมอยู่
จำนี่ละแซ่บ
โอ้ย มักแบบลวกเลย
คนมักก็มักเลยอะ
นะ
ผมนิดหน่อย
เราจ้าแม่กินได้อันนี้เลย หายังไง หาถุงใส่
น้ำนี่ อันนั้นเป็น น้ำนี่ โอ้ รู้จักหม่องเฮ็ดดูเป็นดี
กินน้ำคงสิปากไม่เปิด
เออ อีสมาก็อร่อย
มันก็อร่อยแล้ว แบบนี้ แล้วเนาะ
โอ้ย เดี๋ยวนอกขาเป็นคน
ขาวตัวเดินกินอยู่นี่